เออ
อันนี้
ปาดขาเห็ดพี่น้อง
อุ้ยแม่
อู้
เบิ่งพี่น้อง
มันใหญ่แห้งพี่น้อง
โหดเนาะอุ้ยขาอื้อ แม่เอ้ย
หักโป๊ะเลย อู้ แม่พี่ ดอกเห็ดนะพี่น้อง
อืมจำได้
เบิ่ง สามเทือเขาสามบ่อนพี่น้อง ทีเดียวรู้เรื่องเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วพี่น้องกะช่วงนี้กะเจอกันแบบห่างๆเนาะครับผม เห็ดมันบ่ค่อยออกอยู่บ้าน <laughs> ถ้าไปที่อื่นก็สิพอได้เก็บอยู่ดอกมื้อเช้า บ่าวฝนเขาก็ชวนครับชวนไปป่าจรัสบ่เฉียดอยู่หังบ่ได้ไปเนาะครับ
กับ
เออ
มาเลาะป่าแถวบ้านจ้ะ
ก็เลยมารอป่าแถวๆบ้านพี่น้องมารอเบิ่งเห็ดตับเต่าเท่า ที่ย่างมาเบิ่งนึงก็เจอเห็ดเน่าเนาะมีแต่เห็ดเน่าบ่ได้มาเก็บพี่น้องเออ
จ้ะ มีแต่เห็ดเน่าเลยพี่น้องบ่ได้มาเลาะ
เห็ดผึ้งตับเต่าเขาเน่า
<laughs> คิดว่าแต่เห็ดบ่ออก มาเน่าเบิดจ้ะ
เน่าบักย่างหลายเลยพี่น้อง
จะได้จนว่า
เออก็เลยมาเลาะเบิ่งแถวๆนี้บ่อนที่เคยหา แต่อีกบ่อนหนึงไปเลาะเบิ่งแล้วเน่าเบิดเลยก็เลยมาลุ้นเบิ่งหม้องนี้เนาะว่าสิมีหรือบ่มีพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
เนาะ
ก็ได้
นี่พี่น้อง ได้เสียมไม้มาพร้อมเด้อครับนี่
เยี่ยม <laughs>
เสียมลาว <laughs> เสียมไปซับหน่อไม้แล้วเสียมลาวไปตามหามาจนได้เลยครับผม
ซื้ออยู่ช่องจอมนะ
ไปซื้ออยู่ตลาดช่องจอมตลาดชายแดนไทยกัมพูชาเลยครับ
ไปหาเห็ดอยู่กาบเชิงค่ะก็เลยแวะพี่น้อง
เออ แม่นก็เลยแวะไปก็เลยได้มา
แวะช่องจอมก็เลยไปเห็นนี่ค่ะเสียมเพิ่นเอิ้นเสียมลาวเนาะค่ะเพิ่นว่าเขาดีเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องลองมาเบิ่ง
<laughs> เออเสียมลาวเขาบ่เขาสิรู้มื้อนี้เลยพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวถ้าพ่อพ่อน้ำใหม่ก็ซับน้ำใหม่นำเลยพี่น้องมื้อนี้พอเฮ็ดเก่าเฮ็ดเนาะ
จ้ะ
ไปพี่น้องก่อนเข้าชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามช่องด้วยครับ ไปพี่น้องไปลุ้นกันครับ ไป
เห็นดอกหนึ่ง
หึ
ยัง
เห็นแล้วบ่
ยังเพิ่งเพิ่งจอมปลวกเลย
อือให้เบิ่ง
ฟังฟัง
เห็ดตับเต่า โอ้เหลืออยู่พี่น้อง ตะกี้ก็มาเก็บอยู่นี่เองเนาะ เออดอก
เขาออกวันไหนเขาก็ออกวันนั้น
เบลอเบลา
เห็ดตับเต่านี่
ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ที่ย่างๆผ่านๆมานั่นถ้าบ่เน่านี่เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเห็ดนั่น
หลายดอกเนาะ
หลายดอก นี่ครับ
นี่บ่ทันเน่าจ้ะ กำลังบานดอกแข็งๆอยู่จ้ะพี่น้อง
แถวนี้เลยเห็ดเขาเคยออก
ที่ได้เฮ็ดเนาเบิดโอ้
เห็ดเน่าหลาย
มันเด่นห้อยใหม่ให้เลย
ใช่
อืม
อืม
โอ้
เห็ดเน่านี่
เนี่ย
นี่พี่น้อง
พี่น้องหลักฐาน
เห็ดเน่ามันเป็นเชื้อครับ
เอ้ เฮาก็บ่ได้มา
เห็ดเน่า ปีดอกหนึ่ง
คิดแต่ว่าเขาบ่ออกบ่ออก
เมียน มันเป็นเชื้อนะพี่น้อง
เดี๋ยวออกดอกต่อไปสิหลายดอก
แต่ฝนตกปุ๊บนี่เห็ดพวกนี้เขาจะออกเลยเด้อครับสองสามมือแค่นั้นแหละออกเลย
อู้คุณ
ใช่ เออผุนแนมไปก็เห็นเลยดอกบางใหญ่เลยพี่น้องป้า
ยังเหลืออยู่
ดอกใหญ่แฮง
แม่มาเห็นดอกเดียว
แต่มองใดเขาเคยออกในยางมานี่เห็นโหลดดอกพี่น้อง มองใดเคยออก
สองดอก
นี่ดอกใหญ่ พี่น้องดอกใหญ่เลยครับ
ไม่ถูกหรือพี่น้อง
มีสองดอกดอกหนึงหน่อยๆดอกหนึงใหญ่
จับหน่อไม้แกงใส่เนาะ
ดอกใหญ่เลยพี่น้องพี่ ดอกใหญ่พี่น้อง
โอ้ยขา อื้อ โอ้ยแม่เอ้ย
หักโป๊ะเลย กำลังพอดีเก่งเลยครับนี่ดอกบอกใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่ข้างใหญ่เน่เนาะ
ป่ะเอาอีกดอกหนึ่งอู้ดอกนั้นบ่ใหญ่ปานใด
ดอกนี้ก็น้อย
มันก็น้อยกว่าเขา ที่ออกอยู่หม้องใดเนี่ยเห็ดนี้
ตรงนี้มันเน่าเบิด
เน่าถ้าบ่เน่านี่เต็มแล้วพี่น้อง
อืมบ่เน่าในหลายดอกค่ะ
ทั้งพุ่นครับบ่มีเนาะบ่เคยออกเนาะทั้งพุ่นเนาะ
อืมมันได้บ่ออกเขาก็บ่ออก
พี่น้อง อ๋อกลางทางเลย
ออกกลางทางเลยเนาะนี่ตัวรถบ่เหยียบนะขี่มอไซค์ผ่านพี่น้อง
แสดงว่าบ่มีคนผ่านด้วยเนาะ
เป็นทางพี่น้องเลย
ทางกันเด้อครับนี่
อยู่กลางทางเลยจ้ะ
พี่น้อง ตับเต่าด้วยครับ
อืมใบมัน
ตับเต่าตัวนี้ เขาสิมีรสแบบชิวๆเนาะเซาจิม แต่ตัวน้อยๆเหมือนนั้นโอ้เสียบเลยพี่น้อง แกงเสียบครับ
กินเฉพาะของเขาจ้ะ
ตับเต่าดอกใหญ่ มีหรือเปล่า คุณเทพ สองดอกอยู่ ที่ดอกหนึ่ง ที่ดอกที่ก้อน เออแต่ละดอกนี่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้เฒ่าบ่พี่น้อง
เฒ่าดอกซ้ำโคตรเก็บแหละ
หมดบ่ทันเฒ่าจ้ะเอาได้อยู่พี่น้อง
บ่เฒ่า ที่เขาเขาดันหากใหม่ขึ้นนะก็เลยเป็น
จ้ะ
ผิดรูปผิดหลาก
ขาเขายังตันอยู่
งามงาม
ขันมาเมื่อวานเมื่อก่อนมันก็ดีเลย
แม่น
ตูมยังงามเลย
เมื่อวานเมื่อก่อนก็บ่ได้อยู่นะ ห้อยเน่าก็มีพี่น้อง เน่าอยู่ดอกหนึ่งอยู่ เน่าแล้ว บนนี้ก็เคยออกด้วยพี่น้องเห็ด เห็นบ่
ใช่ คือบ่เห็น
อู้ผู้ผู้ผู้เห็ดเห็นบ่ผู้
ฮะ
อันเด่นนี่
ป๊าด เอาเลย
<laughs> ดอกใหญ่แฮง ออกบอกละดอกสองดอกเนาะ ปาดดอกเห็ดพี่น้อง ฮะเอา งัดงาใหม่ออกเบิ้ง
โอ้ยเอาได้บ่ไปเนี่ย มันเป็นไปทางเขาหรือบ่
อือ จกออกมาเบิ้ง
อื้อ ใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่ภู
อู้ แม่เลย ดอกเห็ดให้พี่น้อง
จูซ้ำดิ
เบิ้ง บ่นี้ทุกครั้งเลยที่มามีแต่ดอกยังไงดิ
อืม
แต่ออกบ่หลายเนาะ
ดูขา บ่ทันเฒ่าจ้ะ
บ่เท่าด้วยครับ
ขาเขายังตันอยู่จ้ะ
บ่เหลือบลาเลยพี่น้อง ไปใส่ตะกร้า
อืม มันก็ใหญ่โพด แกงนี่มันลำบักยำเลยจ้ะ กลืนเลือดเลยว่าติ
พูดดอกหนึ่งบอกก็ลักจุ่มๆเนาะพูดพูด
นี่
พูดแนม พูดนะพูดนะเห็นว่าพูด
นี่แล้ว
พูด
โอ้โห
จุ่มงามเลย
ของก็ได้รุ่นนี้ของ
อืม
มันคันรุ่นนี้งามแห้งเลยพี่น้อง
ต้นกำลังงามเลยครับนี่
ได้แต่รุ่นนี้ของคันเฮามาเมื่อวานเมื่อก่อนก็สิ
เออ
อันนี้
กาดขายเป็นไง
อุ้ยแม่
อู้
เบิ่งพี่น้อง
ยังไงแห้งพี่น้อง
โหดเนาะ
ดอกนี้แบบนุ่มๆเลย
แต่บนนี้นี่คันออกออกดอกใหญ่แห้งอีหลี
ดอกใหญ่แห้งแต่ออกน้อย
อืม
บ่แม่นว่าเชื้อเห็ดบ่มีเด้อครับเห็ดเน่านี่ มีทุกปี
จ้า
เนาะ แต่ใหญ่แห้ง
เต็มตาเลย
เต็มตาแล้วพี่น้อง หกเจ็ดดอกก็เต็มตาแล้วก็ดอกใหญ่
แต่รุ่นนี้นี่ งามเนาะ
แม่นดอกนี้งามอีหลี
รุ่นนี้กำลังพอดีเลย
อืม
ใหญ่ก็ใหญ่โพดเนาะ
ว่าสิโซ่โชว์เสียมใหม่บ่ทันได้โชว์เลยพี่น้อง หาหน่อไม้บ่ทันได้พอหน่ออยู่ หน่อไม้ทางนี้สิเป็นหนามเด้อครับนี่ นี่เป็นหนามล้วนๆเลยแหละ มีบ่มีจักหน่อบ่
โอ้ยเขาซับแล้ว
เขาก็สับไปแล้วจะได้ไปสับพี่น้องเบิ่งอยู่เหนือพุ่นแล้ว <laughs> ก็เห็นผู้เฒ่ามาหาเห็ดอยู่เด้อพี่น้อง สองคน อยู่ไกลๆเพิ่น เพิ่นก็หาเก็บเห็ดข้าวแป้งเห็ดยางครับเห็ดบ่ค่อยงามดอก เห็ดไข่ก็มีดอกบ่ค่อยงาม มันแห้งโพดเนาะ
แห้งฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกอะโพด พี่น้อง ทำไมแถวนี้มีแต่หนามเด้อครับนี่
ไผ่น้ำจ้ะ
ไผ่หนาม
ไม้ป่าอีหลีล้อเลยตอนนี้
เอา สิมาทดลองเสียมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ถ้าดีที่ไปซื้อมาอีก <laughs> ส่งสิดีอยู่เสียมเนาะ
ตรงสีเขาอยู่
ต้อง
ขุดดินเบิ่งละเขาดีอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ต้อง ต้องถามคนใส่งานแท้จังสิรู้ว่าดีบ่ดีพี่น้อง
ไปเองเนี่ยสิหูพี่น้อง
นี่หน่อไม้มื้อนี้
ต้มแจ่วพี่น้องแซ่บ
ต้ม ต้มแจ่วนี่
แล้วก็เผาเผาแล้วก็เคี่ยนเนาะเคี่ยน
แม่นเนาะ
ไว้หมกไว้ ซุปก็ได้
ไป
เตาพี่น้องกัน ส่งเขาของเขาอยู่เสียง
ต้มแจ่วกะปิพี่น้อง
แกงพริกกะปิ รุ่นนี้
พี่ดิขุดนอนนี่เบิ่ง มื้อนี้มื้อนี้มาทดลองเสียมเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่ทันเอาแท้เด้อครับ
น้ำมันดิ ส่งส่งเขาอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งแต่ขุดนะ
อืมส่งคืออยู่เนาะ
บ่ได้ออกแห้ง
โอ้ยดีครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> เขาคักเสียมมาติ
ดอกงามเนาะ
แล้วจิมเห็น ช่องทางลาวเนาะ
ช่องประเทศลาวครับผม
ช่องทางน้องๆทางลาวเพิ่นซับเพิ่นใส่เสียมนี่พี่น้องไปแต่เขาดีค่ะก็เลยผู้อยากได้เพิ่นไปพออยู่ช่องจอมจ้ะ
พอดีเลย
พอดีเลยได้ซื้อมา อืม
เอายากแล้วเนาะ เป็นน้ำมันยืมมือเข้าไปกับอะไรเด้
น้ำโอ้โห
เสียมคมดีครับพี่น้องมันยังใหม่อยู่บ่
เสียมนี่แห้งซ้ำแห้ง แห้งคุดแห้งเข่า
ถ้าเขาบ่ ถ้าเขาบ่สับถึงหินเนาะ ถ้าสับถึงหินนี่อาจจะอันนี้เร็วอยู่ ถ้านอต้มแล้วพี่น้องต้มเจียวนี่
ต้มแจ่วพาครึ่งพาครึ่ง ต้มเลยจ้ะ
ดีเอานี่
ต้มเจียวเลย
ซับง่ายป่ะจับ แน่นอนของเขาเลยพี่น้องเตรียม ทีเดียวรู้เรื่องเลยพี่น้อง
ใหม่ทางเหนือขุดบมวนซ้ำ ทางอีสานโอ้ยทาง ขุด น้องใหม่ทางอีสาน ขุดบ่บมวนซ้ำทางเหนือเนาะเนาะสร้างนี่สินะขุดมวน
เราสร้างขุดมา
เขาบ่มีน้ำพี่น้อง
ตัวนี้น้ำหลายพี่น้อง
น้ำหลายเกาะหน้าเกาะหลัง
หันหน้าหันหลังกันอย่างยานก้อปากกันวันนั้น
เรื่องน้ำเนี่ย
น้ำเขาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่
น้ำในคูบน้ำหน้า
เห็นบ่ครับน้ำไผ่ สุดยอดเลย
เดี๋ยวพ่อต้มแจ่วก็พ่อแหละค่ะ
เนาะ พาที่ครับ
ออกไปปะ
พา เออ สามเทือเขาสามบ่อนพี่น้อง
ข้างล่างมันแก่ปวด
ของที่เขาได้มื้อนี้พี่น้อง ก็ได้หน่อไม้นำเล็กน้อยเนาะ
จ้าน้องใหม่
มาทดลองเสียมพี่น้องมาทดลองเบิ่งว่ามันดีบ่ <laughs> ใส่ได้อยู่โอเคผ่านครับผม
มาหา ครับน้องใหม่ค่ะพี่น้อง ว่าสิมาทดสอบเสียมใหม่เบิ่งค่ะ
ทดสอบเสียม
จะมาพอเฮ็ดตับเต่า
สรุปแล้วผ่าน ก็ได้เฮ็ดนำเนาะเฮ็ดตับเต่านำพี่น้องนี่ก็ดอกใหญ่ๆเลย
จ้า น้องใหม่ก็ได้
เจ็ดแปดเก้าดอกอยู่ดอก
ได้พ่อต้มแจ่วเลยจ้าพี่น้อง
ถ้าเขาบ่เน่าเบิดนี่บ่มีบ่อนไว้ดอกบ่มีบ่อนใส่เด้อพี่น้องหลายเนาะ
แม่ เนาหลายเฮาบ่ได้มาเบิ่งค่ะพี่น้อง
เขาเน่าเบิดอือ เขาบ่ได้มาเบิ่ง
เสียดายจนว่า
ป่ะพี่น้องเด้อเข้าบ้านเด้อครับช่วงนี้ก็เที่ยงๆแหละ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมีแนวใดก็ถ้าลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องมื้ออื่น
ถ้าลุ้นเบิ่งค่ะ
มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ซ้ำเห็นนี่เนาะสาวกิม
จ้า
เดี๋ยวกลับบ้านเลยครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ